มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย ปัญหาเมล็ดของต้นดอกธูปฤาษีที่ปลิวมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณวิและเพื่อนบ้านหลายร้อยหลังคาเรือนดูจะไม่ใช่ปัญหาเล็กๆซะแล้วมาดูกันว่าซุปตาเราจะหาทางไกลเกลี่ยเรื่องนี้ยังไง
มาครับเรามาเริ่มไกล่เกลี่ยฝั่งคุณวิกันก่อนเชิญเลยครับ
อยากจะถามคำแรกดูคังคุไบยังครับ
ยัง
ลุงลง
อ๋อยังไม่ได้ดู
เดี๋ยวจะไปดูตามลุงลงเนี่ยแหละค่ะ
มันไม่เกี่ยว
ครับ
ค่ะ
นางเอกเต้นสนุกมาก
ก็ดีนะดอกหญ้าปลิวมาแล้วเราก็เต้น
เราเราชอบเพราะอาชีพนางเอกใช่ไหมคิดถึงพวกเด็กๆเก่าๆ
คิดถึงเมียอดีตเมียเคยเป็น
ดอกธูปดีกว่าเห็นบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าดอกธูปเข้าบ้านเยอะมากที่ว่าเยอะมากมันเยอะแค่ไหนคะ
ได้ ใช่
มันถึงขั้น frozen จริงๆเหรอ
จริงๆค่ะคุณมิกมันใหญ่ไงคะพื้นที่เขากว้างอ่ะพื้นที่รกร้างเขาอ่ะแล้วมันก็มีแอ่งน้ำมีอะไรแล้วไอ้พวกนี้มันชอบขึ้นตามแอ่งน้ำพื้นที่รกร้างก็ขึ้นสิแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่ามันขยายพันธุ์เร็ว
อืม อ
มันก็
ค่ะ
ืม
ทีนี้มันก็เต็มพื้นที่แล้วเวลาที่มันแตกโป๊ะออกมาช่วงกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยก็ช่วงสี่เดือนที่เราทุกข์ทรมานเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ใช่
ถ้ามันเป็นต้นเดียวไม่เป็นปัญหาค่ะแต่มันมาเป็นกองทัพอะค่ะมันมาเป็นร้อยเป็นพันต้นน่ะ
อันอันเนี้ยใครไม่รู้ไม่ไม่ไม่เข้าใจแต่ลุงเนี่ยรู้เลยเพราะบ้านลุงนี่ก็เป็นแบบ
อืม
ใช่ไหมคะ
เราเลยหิมะขาวโพลนเลย
ของผมไม่เยอะบ้านผมอยู่อนุสาวรีย์ชัยแต่ก็มีบินมานะช่วงเนี้ย
อืม ใจกลางเมืองยังไงก็แล้วแต่มุมมุมที่มันเป็นแบบป่ารกร้างอ่ะมันมีทุกทุกที่
นิดนึงมันก็มาได้
ใช่
แล้วก็
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้ต้นเนี่ยมันจะขึ้นทุก
ไม่เจอ
ใช่ค่ะ
ที่ที่มันไม่มีคนดูแล
มันเคยมาในบ้านเราเยอะสุดประมาณไหน
ก็คือมันมาติดมุ้งลวดอะค่ะแล้วมันก็มาแบบในรองเท้ามาของต่างๆคือออกไปก็คือเจอมันเลยอะ
อ่า อะไรที่มันกวนใจเรามากที่สุด
คุณ
เราตากเสื้อผ้าไว้
อ่าฮะ
เราต้องไปทำมุ้งมาครอบที่เราเราตากเสื้อผ้า
เอ้ยเอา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 มันต้นทูบมาดูหน่อยดิอันเนี้ยคือ
โห
อันนี้คือเมล็ด
เขา
ไอเนี้ยคือตัวปิว
มัน
ตัวปิวเลยอันเนี้ยตัวปิวเลย
ใช่ใช่ ลอยเก่งเลยค่ะลอยฟ้องเลย
เนี่ย
นี่ไงแค่
ค่ะเนี่ยเห็น
เนี่ยเนี่ย
เปิด
ไหม
พอเปิดมาเนี่ยแล้วแล้ว
แค่เปิด แค่เปิด
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวอย่างเงี้ยจะกวาดยังไงวะจะกวาดยังไงวะ
ยิ่งกว่านุ่นอีกนุ่นมันยังเป็นก้อนๆใช่
เออเนี่ยมันไปอย่างนี้เลยเนี่ย ที่บ้านลุงเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยมันมันปลิวหนีด้วยลุง
เออ
เหมือน
ลง
พอกวาดปั๊บเนี่ยมันจะลอยเนี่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 ยกวาดยังไง
เหมือน ใช่ใช่ใช่ค่ะเห็นไหมคะ
เออมันเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยมันปลิวหนี
ยิ่งกว่าหิมะอีกอ่ะ
ใช่
โอ้โหเห็นภาพชัดเลยว่าเวลาเมล็ดดอกธูปมันปลิวมาเข้าบ้านเยอะๆบ้านไหนเจอก็ต้องเดือดร้อนรำคาญแน่นอน
หิมะมันยังตกอันนี้มันไม่ตกมันลอยขึ้นแต่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมคะ
เออ
โอ้โหมันไม่จบจริงๆด้วย
โอ้ยจริงด้วยอ่ะ
แล้วแล้วคุณมีคิดดูสิคะแล้วอย่างเงี้ย
ปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่จบ
ฮะ นี่นี่นี่
ไอ้อะ
อะไร
คนยังไม่เข้าใจ
เอาเลยเอาเลยเอาข้างหน้านี่นี่ข้างหน้านี่ที่เยอะเอาดิ
ห้ามดิทำไมไม่
ไม่ห้ามไม่ห้ามเอาเลย
แล้วทีมงานมันก็ช่างไปรวบรวมเก็บมาคุณเก็บลำบากมากเลยคุณจะยังไงอะคุณจะ
เขาอาจจะไปรูปมาจากต้นไง
ไม่เขาไปเก็บจากฝักมันมาไง
เอ
ใช
ตอนมันแตก
อ
่วันนี้อยากรู้นิดนึงคือคุณวิอยู่บ้านนี้มานานแค่ไหนล่ะคะ
ก็อยู่มานานแล้วค่ะก็ซื้อแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
ปีที่แล้วมีไหมปีที่แล้ว
มีทุกปีค่ะ
มีทุกปี
มันมาช่วงไหนฮะ
แสดงว่ามันมัน
มันมาช่วงกุมภาค่ะ
ตั้งแต่แรกที่อยู่บ้านหลังเนี้ยก็มีปัญหานี้มาโดยตลอด
ก็มี ใใช่ใช่ แต่เราทนไงคะเราก็คิดว่าเราเป็นบ้านเดียวที่ไหนได้เจ็ดสิบหลังคาเรือนเราเจอเหมือนกัน
อืม แล้วคนอื่นในหมู่บ้านก็มีผลกระทบด้วย
เจอใช่ใช่ผลกระทบนอกจากที่เรื่องราวตากเสื้อผ้ามุ้งลวดมันยังมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
อ๋อ
มันเข้าจมูกใช่ไหม
ใช่แล้วอย่างเงี้ยเราออกไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า
มันก็เข้าปากเข้าจมูกแล้วเราก็มีเด็กเนาะมีคนแก่เข้าไปมันก็ทำให้เกิดการระคายเคืองเกี่ยวกับระบบการทางเดินหายใจของเราอ่ะ
ครับ แล้วพอเราเจอปัญหาเยอะๆเราไปบอกเขาไหม
ก็บอกนะคะเพราะว่าวิก็ไปถามนิติอ่ะบอกว่าให้นิติไปช่วยเป็นตัวแทนของเราหน่อยไปบอกเขาหน่อยว่า
อ่ะ
อืม
เออที่คุณน่ะมันสร้างความเดือดร้อนให้กับเรานะนิติก็ไปแจ้งแต่ทางคุณบอลเขาก็เพิกเฉยอะค่ะเขาก็บอกธรรมชาติเขาไม่ได้ปลูกที่มันที่เขาก็จริงแต่เขาไม่ได้เป็นคนปลูกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขาอะมันก็แค่ขนปุยๆอะไรอย่างเงี้ยจนอดทนไม่ไหวค่ะไม่ไหวจริงๆเราก็เลยขอเบอร์นิติเนี่ยแหละค่ะโทรไปหาเขา
อืม
โทรเอง
แล้วเขา
โทร
แล้วทำไมต้อง
ว่าไง
เอง
เป็นเราคนเดียวทำไมไม่ใช่คนอื่นในหมู่บ้าน
เราเสียงดังค่ะเราเสียงดังค่ะ
เราเป็นตัวแทนอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
แต่คิดมุมนึงอะถ้าเราเป็นเจ้าของที่ดินอะแล้วเกิดคุณวิบอกว่าคุณวิอยู่บ้านเนี้ยสมมติอยู่มานานเป็นสิบปีแล้วมีปัญหานี้มาตลอดไม่เคยมีปัญหาหนูเป็นเจ้าของที่หนูอยู่หนูซื้อที่มาสิบปีไม่เคยมีใครบ่นแล้วอยู่วันหนึ่งโทรมาบอกว่าเนี่ย
อ่ะ เออก็จริงนะ
ที่ดินคุณทำความเดือดร้อนหนูถึงถามไงว่าแบบคุณวิอยู่บ้านนี้มากี่ปี
มัน เหมือนเราเพิ่งมาคุยกันกับคนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
แต่ปัญหานี้มีมาตลอดเลยใช่
มีทุก
ใช่ใช่
ไหมคะ
ปี
ใช่
เออ
เราเพิ่งมาคุยกัน
แต่ปีนี้มันเยอะกว่าเดิม
อืมใช่คุณมิก
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคือทุกปีมันมานิดเดียวแล้วพอมันปลิวไปมันก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้น
อืม
ทีนี้มันอาจจะมาเยอะมันก็เลย
มันเต็มพื้นที่อะใช่ค่ะทีนี้มันก็มาเป็นกองทัพดอก
ส่งผล
แล้ว
อืม
มาเลย
เราเช็คดูแล้วใช่ไหมว่าไอ้ไอ้มาจากพื้นที่เนี่ยห้าไร่เนี่ย เป็นหลักเลย
ไม่แต่เขาบอกว่ามันมีที่อื่นอีกนี่ไม่ใช่ของเขาคน
เออมีที่อื่นอีกไม่ใช่เหรอ
มันห่างออกไปค่ะแต่ที่เขาใกล้สุด
เดียว
โบลิ่งว่านะ
ไม่แน่นะใหญ่สุดใกล้สุดมันอาจจะยังไม่โตเปล่าของคนอื่นไหมที่มันปลิวมา
คุณเดินไปเช็คดูเปล่าว่า
ก็ดูค่ะดูเจ็ดสิบครัวเรือนนะคะ
ว่าลอยมาจากตรงนี้เลย
ใช่ค่ะก็เจ็ดสิบครัวเรือนนะคะก็ช่วยช่วยกันใช่ใช่ค่ะ
คือยืนยันว่ามาจากที่ของเขา โอเคเอางี้ขอความต้องการของคุณวิเลยคุณวิอยากให้เขาจัดการยังไงที่จะให้ซุปตาเราไปช่วยไกล่เกลี่ย
ให้เขาจัดการยังไงก็ได้ไม่มีดอกอันเนี้ยดอกธูปฤาษีอ่ะ
ไปไถไปอะไรเงี้ยเหรอไป
ใช่ให้เขาจัดการอ่ะ
อุ้ยมัน ห้าไร่นะเธอนะมันถ้าเกิดสมมุติว่าใช้รถพื้นที่เราก็ไม่รู้มันเป็นแอ่งน้ำรถไถก็ไม่ได้ไอ้คันจะเป็นรถแมคโครแมคโครมันก็โอ้โห มันมัน
แต่วิว่ามันน่าจะมีวิธีอ่ะหรือไม่ให้เขาเข้ามาคุยกับเราก็ได้นี่เขาเล่นไม่คุยเลยไม่มาหาไม่อะไรเลยแล้วทั้งทั้งที่เราก็บอกไปแล้วว่าเรามีปัญหาถูกไหมคะ
กำจัดยากนะ
กำจัดยากแล้วถ้าเกิดอย่างที่โบลิ่งบอ่กว่าเขาซื้อที่มาตั้งนานมันไม่เคยเป็นปัญหาแล้วเพิ่งจะมาเป็น
ใช
เออ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมีที่อื่นที่มีดอกธูปนี้อีกอะ
อ่า
ดอกธูปอาจจะมาจากตรงนั้นแล้วมาปลิวลงที่เขาที่เขาก็เลยโตแล้วมันก็เลยปลิวเข้าหมู่บ้านถ้าเขาจัดการไปดอกธูปที่อื่นก็ปลิว
อ่า ใช่สม อี ใช่แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดเขาทำในไร่กว่าๆที่เป็นของเขา
อืม
อีกที่เหลือของห้าไร่ไม่ได้ทำมันก็ยังปลิวเข้าอยู่ดีแล้วคุณวิจะไปนั่งเคลียร์กับเจ้าของที่ทุกแปลงเลยเหรอ
อืม ใช่
วิก็อยากให้เขาคุยกับเราดีๆอ่ะคุณมิกเราก็ใช้ชีวิตลำบากนะคะอย่างที่บอกคุณมิกว่าเราต้องมาทำมุ้งครอบราวตากเสื้อผ้ามันไม่มีที่ไหนเขาทำเนาะหรื่อเปิดหน้าต่างมาอยู่บนยอดปราสาทโฟเซนมันก็ไม่ใช่ไหมอะคะมันก็ไม่
เข้าใจว่าลำบากใช
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะ
ได้อะ แต่สี่เดือนเลยนะคะลุงลง
เออ
ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนวีต้องทนอยู่กับมันสี่เดือนเลยเหรอคะ
อืมก็น่าเห็นใจคุณวิกับเพื่อนบ้านนะถ้าต้องมาเจอแบบนี้ถึงสี่เดือนติดต่อกันจะไกล่เกลี่ยยังไงต่อดีล่ะซุปตา
เข้าใจทั้งสองฝ่ายคือฝั่งนู้นเขาแบบก็ที่เปล่าๆไม่เคยทำอะไรและถ้าเกิดให้เขาทำคนเดียวก็ต้องคุยกับเจ้าของที่ทั้งแปลงทั้งหมดทุกๆคนให้มานั่งทำมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่มั้ง
กำลังคิดอยู่นะตอนนี้นะมันเป็นแตกแล้วแตกเป็นนุ่นแล้ว สมมุติเราไปไถมันไปไปว่า
หนักกว่าเดิม
มันก็กลายเป็นตายยิ่งก่อขึ้นมาอีกอะสมมุติว่าสมมุติไถไปเรียบร้อยแล้วหนักกว่าเดิมคือมันเริ่มแห้งอะพอเริ่มแห้งมันไปใหญ่เลย
แห้ง ทีนี้ก็ไปทุกที่หนักกว่าเดิมอีก
เออ
ลาดยาฆ่าหญ้าเลยค่ะลาดยาฆ่าหญ้าเลยค่ะ
ถ้าจะขยะ
เอาให้ถอนรากถอนโคนมันเลยค่ะลุงลง
คุณวินี่จิตใจแน่วแน่จริงๆไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ต้องจัดการต้นดอกธูปฤาษีให้ได้ครับ <laughs>
ยาฆ่าหญ้ามันเป็นไอสารเคมีนะลมพัดเข้ามาบ้านเธออะไรต่ออะไรอีก
ก็มาคุยกันก็ได้อ่ะไม่ใช่แบบว่าโทษธรรมชาติโทษฟ้าโทษฝนแล้วก็ไม่รับผิดชอบมันก็ไม่ใช่อ่ะถูกไหมอะคะ
อยากจะรู้ว่ามันมันเยอะขนาดไหนวะ
มันมัน
ที่บ้านมี
มีภาพไหมคะ
มีรูปไหม
มีมีค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเอาไว้แล้วอะค่ะ
มี อ่าอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยดิ
ดูสิคะ
นี่คือส่วนไหนของบ้านคุณฮะ
นี่คือที่วางรองเท้าค่ะที่จอดรองเท้าไว้อยู่หน้าบ้านค่ะ
ฮะ
โอ้โหเป็นหิมะเลย
โอ้โห อ๋อคุณต้องเอามุ้งมาคลุมแล้วมุ้งมันทำให้ผ้าไม่แห้งด้วยป่ะ
ใช่เพราะไม่งั้นมันติด ก็มันก็มีส่วนทำให้ผ้าเหม็นอับอะค่ะ
อ่าโอ้โหเยอะนะ
เฮ้ยแต่ในอันในรองเท้าเยอะมากอะอันในรองเท้าคือแบบ
เข้าใจละ อย่างกับ Frozen เหมือนเอารองเท้าแตะไปใส่ในหิมะ
ใช่ค่ะ
คนที่ประสบปัญหาเนี้ยอย่างลุงลงเนี่ยรู้ว่าเนี่ยเรื่องจริงเลย
แสดงว่าอยากให้เขาทำวิธีไหนก็ได้ในการจัดการให้มันไม่มี
ใช่ใช่แค่นี้เอง
action หน่อยแต่ประสบผลสำเร็จหรือไม่ว่ากัน
อ่ะ หรือมาคุยหรือมา
เอามาคุย
เออ
คุยอ่ะโอเค
กัน คุยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือความต้องการของคุณวิเดี๋ยวเราไปไกล่เกลี่ยฝั่งคุณบอลครับ
ผมไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าต้นนี้คือต้นอะไรฮะ
อ่า
อืมเขาอยากให้คุณช่วยแก้ไขในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของที่
ทำไมผมต้องแก้โทรมาคุยหลังจากนิติโทรมาคุย
นิติ โวยวายเลยล่ะ
ใช่ฮะหาว่าผมแบบว่าไม่รับผิดชอบใช่ฮะปล่อยปละละเลยผมก็งงนะใครโทรมาเอาเบอร์ผมไม่ได้ยังไง
ปล่อยปละละเลย
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย